ปกติแล้วนะครับ เราต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆ ถึงจะผ่านเกมไปได้นะครับ แต่ว่า map นี้ตรงกันข้ามนะฮะเขาบอกว่า map นี้ให้เราพยายาม try to oof เรียกว่า oof แล้วกันนะ แสดงว่าเราต้องไม่รอดถึงจะผ่าน มีหลุมให้เราตกลงไป oof oof ไหมโอ้โห ด่านเยอะมาก ผ่านไหมเนี่ย ผ่าน ด่านที่สอง The Cubic มีก้อนอิฐให้จับ จับแล้ว oof ไหม เรียบร้อย โอ้โห เสียง oof มันเปลี่ยนไปอะ <laughs> ตกลงยังไม่กลับมาใช่ไหม ด่านที่สามไปให้ถึง อ๋อ อยู่ข้างบน ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะถึง ไม่ถึงแฮะ วิ่งไม่ได้ เฮ้ย เอ่อ เอออ่ะ เฮ้ย ขึ้นไปได้ยังไง เดี๋ยว ใช้วิธีไหนเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อ มาตรงนี้ ทะลุ เอ้ย ทะลุไปยังไง เอ้า ทำไมอยู่ๆมาใกล้ขึ้น อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้คือผมดันมา แล้วมันก็ใกล้ แล้วก็กระโดดขึ้นไม่ได้ แต่ละคนจะมองไม่เหมือนกัน Damage Brick นะฮะ ได้รับ damage อ่ะ ชนไป <laughs> อ่า คราวนี้รูเล็กลง กระโดด เป็นที่อวตารแน่เลย จะลงมายังไงเนี่ย <laughs> ลง ลงยังไงเนี่ย ดูคนอื่นก่อน เอ้า ลงได้ ต้องเดินให้พอดี โอเค ด่านที่หกฮะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค เดินชนไปเรื่อยๆ เดินชนไปเรื่อยๆ ไม่ยาก อีกนิดเดียว อีกทีเดียว เรียบร้อย จ้า จ้า <laughs> The Vending Machine ตู้กดน้ำอัดลม อันนี้น่าจะเป็น Cubic ใช่ไหม ใช่ ทำไมง่ายอย่างนี้ Find the Cubic อ้าว อันนี้เป็น First Person ฮะ ด้านนี้เหรอ ด้านนี้ก็ไม่มีทางไป ลงมาตรงนี้มันก็ไปทางเก่า อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เสียงจ้าเมื่อกี้ น่าอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มันมีทางอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วสีแดงเมื่อกี้ อืม โดนแล้ว เลเวลเก้า The Obby โอ้ย first person ด้วย ดูยาก อ้าว ปรับได้นี่โทอ๋ออันนี้เลื่อนได้เหรอ <laughs> ใครกดเลื่อน เออ เออ กระโดดข้างๆ อ้าว ใครกดเนี่ย ใครกดปุ่มอะไรเนี่ยตรงไหน อืม อืม เกาะอันนี้ขึ้นมา แล้วยังไงต่อ มีสวิตช์อยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วไปยังไงเนี่ย อือฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เพื่อเหยียบ แต่ว่าเป็นการช่วยคนอื่น มันต้องมีคนยืนตรงนี้ เพื่อช่วยคนอื่นปีน แล้วผมก็ยืนให้คนอื่นปีน <laughs> มันต้องมีคนเหยียบอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นก็คือผม ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลย เออแล้วเรากระโดดไปตรงนู้นได้ไหม ไม่น่าจะถึงนะ <laughs> แล้วทีนี้เราล่ะ ถึงกระโดดถึงไหมตรงนู้น อ้าวถึงถึง โอเคเราคือก๊อต อืม เดี๋ยวนะ ไม่ถึงแฮะ อ่ะผมอีกแล้ว <laughs> เป็นเป็นผมอีกแล้วเหรอ ไปเลยเพื่อนไปเลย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  เออ กระโดดยังไงให้ถึงนี่มันไม่ถึงอ่ะตรงนั้น มีฟรีโบบักด้วยเพื่อน รีบไปเร็ว อ่ะถึงแล้วไปละเบคอนไม่กระโดดสักที อ่ะ แล้วก็ มันต้องแบบมีแรงส่งเหรอหรือว่ายังไง <laughs> ยากเย็นเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้มันปีนง่าย คัมอนเพื่อนสักคนหนึ่ง เหยียบให้หน่อยอ่ะ <laughs> เอาไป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  โอ้ เฮ้ยเบคอนเบคอนเหยียบเบคอนเหยียบเหยียบโอ้ย thank you thank you เอ้ยได้แล้ว เออได้แล้ว <laughs> ขอบใจนายมาก ขอบใจขอบใจขอบใจ thank you thank you โอเคไปละ โอ้ ให้มุมมันพอดีแล้วค่อยเดิน มันน่าจะมีจุดที่แบบพอดีนะฮะ มันต้องลงได้หรือว่าจากข้างล่างอย่างนี้อย่างนี้เดินยืน เฮ้ยได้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  ค่อยๆค่อยๆแงะแงะลงไป อ่ะลงไปลงไป เอ๊ อะไรเนี่ย mirror กระจก แล้วกระจกมันคืออะไร อ๋อมันเป็นทางที่เป็นกระจกต้องดูให้ดีจากด้านนู้น เรายืนอยู่บนอันนู้นฮะ อ๋อถึงแฮะ อ่าโอเคตรงนี้ แล้วก็ต้องมายืนตรงนี้ให้ได้ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเค แล้วก็ค่อยๆเอียงอ่ะตามเพื่อนไป ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีบันไดให้เกาะ กระโดดไปข้างบนโอเคครับกระโดดเกาะ อือขึ้นไปแล้วก็กระโดด กระโดดเอเรียบร้อย ด่านที่สิบสอง Behind the wall หลังกำแพง มีคิวบลิกอยู่ มีกำแพงอยู่อ๋อต้องกลิชอย่างนี้หรือเปล่า มันจะมีบั๊กของ Roblox ที่ เอ้ยเอ้าเพื่อนผ่านได้ไง อย่างนี้ไหม เออจริงด้วย <laughs> โอ้ เฮ้ยเลิกเกม เอาละ เดินไปประตู อู้ มีกุญแจ อ่ะฮะ ผสมผสานหลากหลายเกม กุญแจนี่อะไรเนี่ย เบคอน นี่คือ Try to oof secret file <laughs> กดปุ๊บ oof ปั๊บใช่ไหม เออ อ่า ด่านที่สิบสี่ อืมได้แล้ว โอเค อีกนิดเดียว เฮ้ยอย่าไหลลงมาสิ อ้าว เฮ้ยขึ้นไป เออ เออเออโอ้ กว่าจะถึง รูเล็กลงกว่าเดิมอีก อ่ะเหมือนจะมีคำใบ้ใช่ไหมอ๋อคือบางคนแบบอวตารตัวใหญ่เกินใช่ไหมให้กอดอันนี้แทนได้ฮะ เหมือนกัน แสดงว่าเขารู้บางคนผ่านไม่ได้อะไรเอ่ย <laughs> อะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเลยครับอะไรเอ่ยก็ไม่มีอะไรเลย ยังไงเนี่ย หรือว่ามันมี secret อ๋อ reset โอ้ยขอบใจมากเพื่อน โอ้ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยขอบคุณมาก มันจะโดนตรงที่มุมพอดี ตรงมุมมันจะโผล่มาพอดีฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกสองรอบอีกสองรอบ สุดท้าย เออเรียบร้อย สิบแปดซอมบี้ maze ซอมบี้อยู่ข้างล่าง เราต้องลงไปข้างล่างเหรอ ลงทางไหน อันนี้คือ ไม่ใช่ ลงทางไหนเนี่ย มันต้องมีทางลงสิ เฮ้ยอ๋อให้ซอมบี้มากัดมากดปุ่มมากดปุ่ม รู้แล้วรู้แล้วนี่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 เออแล้วประตูไหนล่ะ ประตูไหน ประตูไหนประตูไหน อ่ะฮะพาเข้ามาแอบก่อนแอบก่อน <laughs> แล้วก็มานี่เออฮะ มานี่มานี่ห้ามตกห้ามตกไปด้านไหนอะ ด้านนู้นหรือเปล่า ไม่ได้แฮะ กระโดดเหรอซอมบี้จะกระโดดตามไหม ไม่กระโดดอะ รู้แล้วเราต้องรีบวิ่งมาก่อนมานี่มานี่ เออ เออนี่นี่นี่แล้วก็ลากเข้ามา มาตรงนี้ มา มาสิมาเข้ามาข้างในเออนี่แล้วเอาลูกบอล เอาลูกบอลมา ใช่เปล่าให้มันลงไปให้ลูกบอลลงไป เตะลูกบอลลงไป ไม่สิลูกบอลอยู่เอ้ยลูกบอลอย่าอย่า หรือว่าต้องเอาลูกบอลออกมาทางเดิม ไม่ได้ ลูกบอลค้างตรงนี้แล้วยังไงต่อ อ๋อเป็นอ๋อนี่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 เออ โอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เรามาถูกทางเรามาถูกทาง อย่าหลุดทางไปนะซอมบี้โอ้โหคนคิดแมป อ้าวซอมบี้เลี้ยวสิเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเออ เลี้ยวมา กระโดดกระโดดกระโดดไหม กระโดดนะฮะโอเค ยากเหลือเกิน <laughs> ซับซ้อนเหลือเกินอ่ะผมต้องไปด้านนู้นอีกทีหนึ่งอ่ะขึ้นไปข้างบน มาข้างบน ลากซอมบี้ออกมาเพื่อกัดเรา เออ มาจะยืนบนหัวทำไม ลงมาทีเฮ้ย ลง อย่ายืนบนหัว ลงมากัด เออ กัด เออ กัดเลย กว่าจะผ่าน โอเค ได้ไหม ได้ไหม อืมอืม อืมอ่าเราโดนบีบ เราโดนบด แต่เรา จะรอดหรือเปล่า อ้าว ตกแมปอ๋อ เฮ้ย เหลือไม่กี่ด่านฮะ หน้าต่าง แค่เนี้ย บทจะยากก็ยาก rocket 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 launcher โอ้ ไหนอะไม่เห็น ไม่เห็นมีเรื่องผม อ้าว <laughs> ระเบิด อ๋อ มีแค่อันเดียว อืม ทำไมด่านหลังๆมันง่ายจัง โอ้โห คิวบลิกสอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีอันจริงอันหลอก อันนี้ อ่ะ ด่านที่ยี่สิบห้า หน้าต่างเล็กลง อ่ะ ได้แล้วเหมือนกัน อันหลังไม่ยากแฮะ อ้าว หมดแล้ว ยังมีอีก ยี่สิบห้า เลเวลกำลังจะมานะครับในเดือนนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ